สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel
ส่องพระส่องบุญ
กับ EP ที่
41แล้วนะคร
วันันี้เรามาชมเบี้ยแก้
บ ของหลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับ
อาเตียนิดนึงหลวงปู่รอดนี่อยู่ที่จังหวัดอะไร
อยู่ที่จังหวัดกรุงเทพเนี่ยครับ
อยู่แถวไหนอาเตีย
อยู่แถวไอ้ปิ่นเกล้าเนี่ยฮะ
ที่อาเตียพาผมไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ถ้ามีโอกาสให้ทุกคนไป
มันไปกราบหลวงพ่อท่าน
เนาะ ไปดูเพราะว่าอาเตียพาผมไปดูแล้วก็ไปดูว่า เราอยากไปดูว่ามีของเก่าของหลวงปู่หรือเปล่าแต่ไปแล้วไม่มีเนาะ
อืม ไม่มีครับไม่ได้มีให้ชม
เราก็แอบถามคนแถวนั้นแหละ
ครับ
นะครับแต่ว่า อันเนี้ยอาเตีย
สะสม
สะสมมานานแล้ว
ผมสะสมผมก็บอกว่าผมก็เริ่มจากการ
เดิน
เดินดูอะไรเนี่ยดูจากหนังสือดูจากอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
แล้วค่อยๆมาขึ้น step มาเรื่อยๆแล้วก็มา หาพอเรามีภูมิความรู้แล้วเราก็เดินหา
แต่ก็เจ็บตัวมาเหมือนกัน
แล้วก็ มีฮะมีของที่ไม่ใช่ก็มีแล้วก็คัดออกอะไรพวกเนี้ยนะ
ตอนนั้นน่ะ
หลวงปู่รอดจริงๆเนี่ยท่านเก่งนะเบี้ยแก้นะเบี้ยกัน
เห็นบอกว่ามีหลวงปู่รอดกับหลวงปู่บุญ
ใช่มีสองสำนักหลวงหมายถึงว่า
ใครเป็นผู้พี่ใครเป็นผู้น้อง
มันจริงๆอันเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าไอ้สองสำนักเนี่ยนะเขาเรียนมาจากที่ไหนแต่ว่ามันอยู่ในยุคใกล้เคียงกัน
ไม่รู้ว่า ไก่เกาะไก่กับไข่ไม่รู้ใครก่อนกัน
ใช่ใช่
ผมก็จะถูกไหมอาเตีย
อ่าใช่
น่าจะประมาณนั้นเนาะแต่ที่แน่คือการสร้างเบี้ยแก้คืออันดับหนึ่งคือต้องใช้ไข่
ใช่ ใช้ไข่ล่อไข่ล่อปลอด
นะครับ
นะปลอดเป็นเขาเรียกว่าปลอดเป็นอันนี้
ปลอดเป็น ไปลอดที่ทางน้ำไหล
ทางน้ำไหล
เวลาน้ำลงเนาะอาเตีย
ใช่ใช่แล้วเพื่อเอามาเสร็จจริงๆเอามาที่พอได้มาแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการนั่น มีการเสกปลอดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอามาเอาสลิงไม่ใช่เอาเข็มฉีดยาแล้วมาดูดแล้วก็มาใส่เข้าไปในตัวเบี้ยแก้ไม่ใช่นะครับ
เอามาใช้เลย อ๋อ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยนะเขาจะต้องมีการเอาปลอดเนี่ยปลุกเสกหมายถึงปลอดที่มันเอามาพอเราวางเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆมันจะเหลวๆจะย้อยไปย้อยมานะเขาก็จะเอาเบี้ยเนี่ย
ปลูกเสก ครับ เคลื่อนที่ได้
มาวางแล้วก็ล่อคือเรียกปลุกเสกการปลุกเสกก็ให้ปลอดเนี่ยก็จะเดิน
ครับ ครับ ก็ต้องมี
เอาปลอดเนี่ยเดินเข้าไป ในตัวเบี้ย
ตัวเบี้ยนี่คือตัวหอย
ตัวหอยเบี้ยใช่
นะหอยนี่ต้องมี
แล้วหอยเบี้ยต้องมี32ซีกฟันต้องมี32ซีกนะ
อ๋อนี่คือที่มาที่ไปนะ
ทำที่มาใช่
จะบอกว่าเบี้ยอะไรคนไม่รู้เรื่องนะอาเตียใช่ไหม
อ่า ใช่เขาเรียกว่า เบี้ยหอยเนี่ยบอกหอยเนี่ย
เบี้ย เบี้ยหอยนี่แหละ
ใช่
หอยนั่นต้องเป็นหอยทะเล
ใช่เป็นหอยตัวใหญ่เหมือนกันพอสมควร
นะครับ
ประมาณเนี้ยฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือต้องอาศัยเวทมนต์คาถาของเกจิอาจารย์ท่านนั้น
สมัยก่อนนั้นครับสมัยก่อนที่บอกว่าเก่งๆเนี่ยที่บอกว่ามีชื่อเสียงแล้วใช้ได้ผลจริงอ่ะก็ต้องทำกันอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ต้องปลุกเสกเรียกประหลอดให้เข้าไปในตัวเบี้ย
คล้ายๆยุคหนึ่งมีเกจิอาจารย์ที่เรียกว่าโยน โยนของลงในทะเลแล้วเสกดึงเข้ามาอันไหนใช้ได้ก็กลับมา
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็ใช้ได้จริงๆนะครับ
อ่า ใช่อันนี้เขาก็อย่างที่บอกว่าปลุกเสกเนี่ยก็คือก็เรียกเรียกไปเนี่ย ก็ให้ประหลอดเนี่ยเข้าไปในตัวเบี้ย
ครับ
พอเข้าไปเต็มแล้ว หลวงปู่เขาก็จะโลแปะเสร็จแล้วเนี่ยบางทีเขาก็มีหุ้มด้วย
อื
หุ้มด้วยไอ้เขาเรียกว่าดีบุกอีกทีหนึ่ง
ม อ๋อ
แล้วก็เซ็น
ครับ
อักขระ
เซนอัคราแต่ว่าที่แน่ๆรอยถักไม่เหมือนกันใช่ไหมอาเตียแต่ละสำนักนี่ไม่เหมือนกันเนาะ
เซ็นอักขระ ใช่ ใช่ นะเซ็นอักขระเสร็จแล้วถึงก็ให้ช่างมาถัก
ถัก
พอถักเสร็จปุ๊บจุ่มรัก
ครับ
จุ่มรักสมัยก่อนเนี่ยเขาจุ่มรักน่าจะเป็นรักแดงนะ
ครับ
นะสมัยนู้นนะเขารักแดง
โอ้แต่ชันโรงก็อยู่แล้วนะอาเตียเพราะว่าไม่ให้ประหลอดไหลออกมาเนาะ
อืม ไม่ ใช่นั่นในชั้นหนึ่งอันนี้คือชั้นหนึ่ง
อืมเพราะว่าแต่พอเขย่านะอาเตียนะ
อืม ครับ
อาเตียสอนผมเขย่าเนี่ย
อืม
มันจะมีจังหวะของมันเลยนะ
ใช่ ครับ
เหมือนกับอะไรนะกรึบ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 นะ
นะ เออเสียงมันจะสะท้อนกลับมาเสียงกรุบ กรุบกรุบ
วิธีดูของแท้เนี่ยอาเตียอันดับหนึ่งเลยคือ
เราต้องดูความเก่าของใช่
เก่าก่อน ตาเปล่า
นะแล้วก็อยากจะรู้ว่าเป็นสองสามนักไหนเนี่ยอย่างอันเนี้ยการถักเนี่ยนะมันจะถักเป็นลายข้าวหลามตัด
อื
นะลายถักเห็นไหมฮะ
ม ครับ
เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด
แต่ละสำนักไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
นะครับ
พอเราเห็นลายถักนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอันนี้สำนักนี้เป็นของ
หลวงปู่รอด
หลวงปู่รอดนะลายถักนี้พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เรารู้เลยว่าเป็นสำนักของหลวงปู่รอดนะครับ
และที่สำคัญนะอาเตียเสียง ต้องได้เนาะ
ได้ครับต้องได้นะแต่ของใหม่เขาทำมันคงไม่ละเอียดขนาดนี้ครับ
เห็นบอกว่าอาเตียของใหม่นี่บางครั้งนี่ต้องระวังเรื่องใช้อะไรนะ
ใช่ใช่ละตอนนี้เขาเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่องแล้ว เราต้องระวัง นะครับ ทุกครั้งเราต้องดูสังเกตการเล่นหาเราต้องอาศัยประสบการณ์นะฮะอาศัยประสบการณ์
พิธี นะครับพิถีพิถันเนาะสรรพคุณอาเตีย
ใช่ สรรพคุณอย่างที่เคยบอกฮะเบี้ยคำว่าเบี้ยแก้นะว่าแก้ลมเพลมพัดแก้สิ่งอัปมงคลสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยถ้าพกติดตัวนะสิ่งชั่วร้ายเข้ามาหาตัวเราไม่ได้ครับผม
ระหว่างเบี้ยแก้กับพระสมเด็จเนี่ยอะไรหายากกว่ากันอาเตียในมุมมองของอาเตีย
จริงๆจริงๆครับมุมมองผมนะผมว่าเบี้ยแก้หายากกว่า
นะครับ
เพราะเบี้ยแก้เป็น สร้างจำนวนนั้นก็จำนวนไม่ค่อยเยอะอะไร
นะ
เพราะว่าการสร้างแต่ละ
ค่อนข้างจะ
เบี้ยต้องใช้พิถีพิถัน เพราะว่าสมเด็จเนี่ยสร้างทีหนึ่ง84,000 องค์เนี่ยมัน
ปั๊มเลยปั๊มเลยปิ๊มปั๊มมือปั๊มมือปั๊มมือแต่อันนี้ต้องไปล่อในน้ำ
ปั๊มใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ค่อยทำทีละตัวทีละตัวเงี้ย
นะครับ
ความยากลำบากมันต่างกัน
พิถีพิถันพอสมควร
ครับผม
แล้วก็แนะนำให้ท่านสะสมเนาะ
ครับผมจริงๆถ้ามีเบี้ยแก้นะติดตัวนะไปที่ไหนปลอดภัยแค่เบี้ยแก้อันเดียวก็
เดี๋ยว
ก็พกติดตัวเนี่ยไม่ต้องพกอะไรได้เลย
ก็ผมเห็น
ก็คุ้มกันได้หมด
คนใหญ่คนโต ชอบพก
ครับผม
เขาบอกว่าผมเคยถามนะอาเตียไม่ได้เรื่องนิยายอะไรเขาบอกว่าถ้าพกสมเด็จเนี่ยทุกคนก็มี
ครับ
นะครับแต่ว่าโอเคแหละว่าของแท้ของจริงของอะไรก็อีกอย่างหนึ่งแต่เบี้ยแก้นี่ถ้าจะหาให้เนียบๆเนียนๆเนี่ย
อืม
ต้องเชี่ยวพอสมควร
ครับ
คือ ของอะไรที่เป็นของเรามันต้องมาหาเราดีกว่า
ใช่ใช่
นะครับต่อให้ไม่ใช่ของเราเนี่ยหายตายมันก็ไม่มานะอาเตี๋ย
ครับ
ดังนั้นของศักดิ์สิทธิ์บางอย่างจะอยู่กับ
คนที่รู้คุณค่าแล้วก็คนที่มีเขาเรียกว่ามีบารมีเขาจะมาหา
คน เนาะ ยกตัวอย่างว่า <laughs> ญาติอาเตี๋ยเนาะ
อย่า
เอาพระสมเด็จไป
<laughs> ตอนนี้อยากจะเอาเลย ผมก็หาไม่เจอแล้วเออ
ให้ไปก็ไม่ ให้ไปแล้วคือไม่รู้ว่าคือของดี
เออ
แต่พอไปศึกษาเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้ไม่ได้ว่านะคือคนไม่รู้ว่าไม่ได้อาเตี๋ยคือเขาไม่รู้จริงอยาก
เออ แล้วมีคนอยากจะได้แล้วเขาก็จะมาขอผมก็ว่าผมเอาอันใหม่ไปแล้วกันผมจำไม่ได้ว่าผมให้ไปองค์ไหนเพราะมันเยอะจริง
ถ้าจะบอกว่าของอาเตียนี่มีเป็นกระสอบคงเป็นกระสอบนะเพราะอาเตียสะสมมานาน
ๆใช่
นะตั้งแต่ผมคิดว่าโอ้โหอย่างน้อยก็30-40 ปีเนาะ
ก็ผม
คร่าวๆตั้งแต่เป็นหนุ่มอะ
ใช่ก็คิดดูว่าผมสะสมมาอย่างอันนี้ให้ดูอันนี้นะฮะอันนี้เบี้ยแก้อันนี้ที่เห็นเป็นสีขาวๆเนี่ยนะมันผ่านการใช้นะ
ครับ
การใส่ถูอะไรพวกเนี้ยมันเลยออก ลึกเชือกมันเลยออกเป็นสีขาว
คืออาเตียทะนุถนอมมากก็คือใช้บ่อยนั่นแหละรักมาก
รัก <laughs> ก็ใส่ไว้ในกระเป๋านะฮะมันก็ถูไปถูมาก็เลยเห็นเป็นด้ายขาวเลยฮะ
นะครับ นะอาเตียครั้งต่อไปเราจะให้ดูของเบี้ยแก้ของสำนักไหนครับอาเตียขอดูหน่อยครั้งต่อไปนะ
สำนักของหลวงปู่บุญนะครับสำนักหลวงปู่บุญ
หลวงปู่บุญนะ
อันนี้เป็นของหลวงปู่เจือนะครับ
อันนี้หลวงปู่เจือก่อนใช่ไหมครับ
หลวงปู่เจือ
ครั้งหน้าหลวงปู่เจือนะทุกท่านดูจะมีอันนี้มีตัวผู้ตัวเมียไหมอาเตีย
สำนัก มีครับหลวงปู่เจือ
นะเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้ตัวเมียแต่ว่าตอนนี้เห็นไหมครับว่ารอยถักไม่เหมือนกันทุกท่าน รอยถักไม่เหมือนกันนะการร้อยไม่เหมือนกัน
อัน
นะครับ
นี้ตัวผู้ตัวเมียนี่เห็นไหม
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราครั้งหน้าเอามาให้ดู
อืม
การถักก็พอไม่เหมือนกันเนาะอาเตียเนาะ
ครับผม
อาเตียที่ไม่มันจังเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
อันนี้บอกรุ่นใหม่แล้วฮะหลวงปู่เจือ
รุ่นใหม่อ๋อ โอเคเนี่ยครับคือเหตุผล
เนี่ยรุ่นหลังรุ่นหลังรุ่นหลังคือ
เปรียบเทียบรุ่นใหม่รุ่นเก่าได้เลยเห็นไหมครับดูด้วยตาต่างกันนะเดี๋ยวข้างหน้าเรามาดูมาถามประวัติว่าเป็นมายังไงอยู่วัดอะไร
สีจะต่างกัน นะ อันนี้หลวงปู่เจือเนี่ยนะก็เป็น
ครับ
หมายถึงบอ
ลูกศิษย์แม่อาเตีย
เป็นลูกศิษย์ก็คือหมายถึงว่าหลวงปู่บุญมาจากหลวงปู่บุญเมื่อมาเป็นหลวงปู่เพิ่ม แล้วมาต่อด้วยหลวงปู่เจือ
นะครับเดี๋ยวข้างหน้าเรามา
นะครับ เนี่ย
คร่าวๆวิธีการถักอะไรต่างๆวันนี้ก็ขอทุกท่านติดตามช่อง
ส่องพระส่องบุญนะครับ
อันนี้ EP ที่ 41 ฝากทุกท่านอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์เลยครับขอกำลังใจสักแชร์หนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีครับ